พี่ถามดิ เข้าใจไหมความหมายคำว่าเมียน่ะเข้าใจไหม
แล้วเมียของพี่อ่ะมันหมายความว่าอะไร
อ้าว หนึ่ง เมียเป็นสิ่งมีชีวิต และมีประสาทสัมผัสที่ไวที่สุดในโลก สอง มีความสามารถในการสืบค้น ขนาดนักสืบโคนันยังต้องยอม ยังมีอีกนะ เมียมีความสามารถรวบรวมข้อมูล มากกว่า memory 128 จิกซะอีก และมีอารมณ์ในการแสดงออกมากกว่าสติกเกอร์อีโมจิใน Facebook ซะอีก มีความสามารถในการบรรจุอาหารเข้าท้องแบบไม่อั้น มีพลังการทำลายล้างยิ่งกว่าระเบิดรัสเซียซะอีก ยังไม่หมดนะ เมียเป็นสิ่งที่มีชีวิต ที่ตายยากที่สุดในโลก
ก็ฟังมาตั้งนานโหย นึกว่าชมหลอกด่ากันนี่หว่า
ก็ถามพี่ พี่ก็ตอบความจริงเหรอวะ
ไม่ใช่ดอกพี่อะด่าน้อง พูดอย่างนี้ใช่ไหม
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว นั่นไงบอกแล้วไอ้แดงเขากินนิ่มๆเลย
ต้องโด น
ก็ทำพี่ทำไมเนี่
<laughs> ไม่ได้แดก
ย
ไม่ต้องกินมันแล้วไข่เนี่ยไม่ต้องกินมันแล้วไข่เจียวอะไรเนี่ย
กูหรอก
ทำไมถึงทำกับพี่แบบนี้
นิ่มขนาดนี้เนี่ยมันคนหรือขี้กันวะ
พี่ถามน้องถามพี่ก็ตอบ โอ้โห ไม่พอใจอะไร เลิกกันเลยไหมล่ะ โอ้ไปเรียกผู้ใหญ่มาเรียกพ่อและแม่มาเลยโอ้ยไม่ต้องอยู่กันแล้ว
ไอ้แค่เอาไข่ใบเดียวเนี่ยตีหูใส่หัวแค่เนี่ยทำเป็นโวยวายจะเลิกเรียกผู้ใหญ่มาไอ้ที่ตัวเองน่ะเอาไข่ตีใส่ตูดเขาเนี่ยทุกวี่ทุกวันก็ไม่เห็นอยากจะเลิกเลย
โอ้ ว่ะ มันก็จริงของน้องว่ะ เออ งั้นไม่เป็นไรหรอก พี่ไม่เลิกแล้ว
สมัยก่อนก็กินไข่เจียวสมัยนี้ก็กินไข่เจียวเดี๋ยวกินไข่เจียวเสร็จแล้วคืนนี้ก็อย่าลืมเอาไข่สองฟอง ให้น้องด้วยนะ
<laughs> ไม่ต้องกลัวดอกเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยว ตับตับตับอย่างเดียวเลยไม่กลัวดอก เอากี่ฟองสองฟองนะ
สองฟอง
เดี๋ยวจัดให้สองฟอง
สองฟองเหมือนทุกวันน่ะ
<laughs> ไข่สองฟองแค่นั้น
จ้า
จัดให้เด้อ
อะไรวะไข่ฟาดดากฟาดดาก อะไรวะอะไรวะ ต้องให้รู้ให้ได้นะเนี่ย อะไรวะไข่ฟาดดากไข่สองใบฟาดดากอะไรวะ เจฉันถามอะไรเนี่ยวะฉันอยากรู้ว่าไข่สองใบฟาดดากมันคืออะไรหรอ ฉันอยากรู้มันคืออย่าง
เป็นเสพเป็นสาวเขาไม่รู้กันดอก มันต้องให้คนมีผัวแล้วน่ะเขารู้กัน
โอ้ยพูดดีฉันก็อยากมีผัวแล้วเว้ยฉันอยากได้ผัวแล้วเดี๋ยวฉันอยากรู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ ไข่สองใบอะไรเนาะเดี๋ยวขอไปถามพี่แสมก่อนนะ อยู่ไหนเนาะ พี่แสมพี่แสม พี่แสมฉันถามอะไรแกด้วยวะ ไอ้ไข่สองใบฟาดดาบมันคืออะไรอ่ะ ฉันอยากรู้มันคืออะไร
เป็นเด็กเป็นเล็ก ไม่ต้องอยากรู้ดอก เดี๋ยวมีผัวก็รู้เองแหละ
พูดเหมือนกันกับเจ้เลยก็ฉันอยากรู้เนาะ
มันไม่ได้ดอกไอ้ของแบบเนี้ยมันอธิบายยาก ถ้าอยากรู้น่ะ มันต้องทำให้ดู เดี๋ยวจะพาไปทำ ไปไหมล่ะ
ไปเดี๋ยวพี่ฉันก็อยากรู้กันว่ามันเป็นยังไงไปเถอะฉันอยากรู้ไปพี่
เอา ไปไหนแล้ว
ฉันอยากรู้ว่ามันคืออะไร
โอ้โห
โอ้ย โอ้ย กูรู้แล้วว่าไข่สองใบฟาดด่างมันเป็นอย่างนี้เอง โอ้ยลุงนี้เอาผงแต่นานแล้วดีกว่าลุงนี้เอาผงแต่นานแล้วดีกว่าลุงนี้เอาผงแต่นานแล้วดีกว่า
โอ้โห หมดแรง เหนื่อยจริงๆ